สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องยูทูบสิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ เกษตรชาวบ้านเฮานะครับ มื้อนี้พาเข้าสวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ทดลองปลูกไว้ 50 ต้นนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ เพิ่งให้ปุ๋ยไป อายุกับ 6 เดือนนะครับ เริ่มแทงหน่อนะครับ แต่ว่ายังบ่หนาแน่นนะครับ ตัวนี้ค้ำนะครับ ให้เขาตั้งตรงนะครับ โดยใช้สายน้ำหยดนะครับ เพื่อเป็นแนวนะครับ บ่ให้เขาล้มนะครับ แล้วก็แต่งนะครับ แต่งต้นเขาให้สวยงามนะครับ ตัวนี้ฝนตกหนักนะครับ ดินล้วนปนทรายนะครับ ค่อนข้างจะชุกนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้การแตกหน่อนี่น้อยลงนะครับ บางตัวนี่จะเหลืองเลย ทดลองเบิ่งว่าจะเหมาะสมกับดินเฮาบ่นะครับ สำหรับวิธีในการแต่งกะดึงนะครับ พวกใบต้นเหลืองนะครับ 45 องศาดึงออกนะครับ แต่งเขา จัดทรงนะครับ จัดทรงต้นให้ใหม่ ให้มันบางนะครับ ดึงเอียงนะครับ ดึงเอียงแบบ 45 องศานะครับ ตัวใดมันเหลืองนะครับ ดึงออก นี่ครับ ดูแลเบื้องต้นนะครับ นี่ก็เรียนรู้นะครับ จากของใหม่นะครับ ทดลองเบิ่งนะครับ กับดินเฮา ดึงออกให้บาง ตัวใดที่มันเหลืองแล้วนะครับ แล้วก็ให้มันจะได้บ่หนาแน่นจนเกินไป บ่โทรม นี่ครับ แต่งดึงออกเลยครับ ถ้าจะเกิดเชื้อรานะครับ ให้ดึงออก เดี๋ยวเขาจะแตกหน่อใหม่ขึ้นมาครับ แปลงนี้บ่ทันให้ปุ๋ย แต่แต่งนะครับ ดายหญ้าไปนำ บ่ทันได้เข้ามาเต็มรูปแบบนะครับ พาชมสวนหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เกษตรชาวบ้านนะครับ ซุมหน่อมันจีกันนะครับ ต้องพวกนี้เอาออก ให้มันเหลืองนะครับ ให้มันบาง มันจะได้หน่อใหญ่นะครับ นี่ก็เริ่มมีเม็ดนะครับ ก็เป็นรุ่นทดลองนะครับ 50 ต้นนะครับ จั่งใดก็ห่างหายไปดนนะครับ โทรศัพท์มีปัญหานะครับ พามาชมหน่อไม้ฝรั่งนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางช่องยูทูบ สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ เกษตรชาวบ้านนะครับ สาระเกษตรดีๆ นะครับ พาเฮ็ดง่ายๆ นะครับ ตอนนี้พาเบิ่งสวนนะครับ ง่ายๆ กำลังแตกก็มีครับผม ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ